สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับสำหรับในช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงของการหยุดยาว พักยาว ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็หยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันจันทร์ เปิดมาอีกทีนึงก็จะตรงกับวันอังคารที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้ก็นั่งเล่นนอนเล่น พักยาวไป ถ้าใครไม่มีอะไรจะทำก็พากันมาดูกราฟหุ้น เล็งๆ ส่องหุ้นตัวที่ชอบ สำหรับเตรียมแผนไว้เทรด แล้วก็เตรียมแผนในการลงทุน ในสัปดาห์แรกของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีการเปิดให้เทรด เปิดให้ลงทุน สี่ วัน ก็คือหยุดพักยาว สี่ วัน แล้วก็สตาร์ทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก สี่ วัน คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นคืนส่งท้ายปีเก่า ซึ่งเป็นคืนที่ตรงกับคืนวันอาทิตย์ ส่งท้ายปีเก่า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกอำเภอก็คงจะจัดให้มีการทำบุญตักบาตร เอาฤกษ์เอาชัย ขึ้นปีใหม่ทำบุญทำกุศล วันอังคารก็พากันลุยตลาดหุ้น สำหรับการซื้อขายหุ้นปิดตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนที่มีการใช้โปรแกรมเทรดดิ้ง สามสิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มีหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ หลายคนก็ห่อหุ้นตัวนี้มา เดี๋ยวเราก็จะพากันไปส่องหุ้น หุ้น ที ที เอ ครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดินเรือ ทำธุรกิจโลจิสติกส์ เมื่อวันพฤหัสปิดท้ายตลาด ดีดขึ้นมา สามสิบห้า สตางค์ ปิดที่ราคา หกบาท สี่สิบ สตางค์ story ของกลุ่มเรือและกลุ่มโลจิสติกก็โดดเด่นที่สุดในช่วงปิดตลาดส่งท้ายปีเก่า เราไปส่องหุ้น ที ที เอ ดูกราฟหุ้นกันก่อนนะครับ เป็นกราฟใน Time Frame Week ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกบาท สี่สิบ สตางค์ ฐานของหุ้น ที ที เอ ในรอบนี้อยู่ที่ สี่บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ ที ที เอ ก็มี story ครับ story ที่โดดเด่นของหุ้น ที ที เอ ก็จะอยู่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งราคาหุ้นลงมาทำฐานต่ำสุดที่ สี่บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็เด้ง rebound กลับขึ้นไป ปิดตลาดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ก็ปิดที่ราคา หกบาท สี่สิบ สตางค์ กราฟแท่งเทียนชุดนี้ยืนตัวได้สวยนะครับ ก่อนที่เราจะไปส่องหุ้นในกราฟ Time Frame Day เราไปดู story กันก่อน เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ค่าระวางเดินเรือมีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็บังเอิญไปตรงกับในช่วงที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีกำลัง rebound ขึ้นมา โดยเฉพาะเหรียญบิตคอยน์ทำราคา up ตัวขึ้นมา ทั้งอัตราค่าระวางเดินเรือ เป็นผลในเชิงบวก พร้อมๆกับมูลค่าเหรียญบิตคอยน์ก็เพิ่มขึ้น เป็นสองจังหวะเชิงบวก ก็ทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มเดินเรือและโลจิสติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้น ที ที เอ ดีดตัวสูงขึ้นมา ข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก จากมิติหุ้น TTA หุ้นซ่อนมูลค่าของแท้ Book บี ที ซี มูลค่า สามจุดแปด พันล้าน อันนี้คือ story ครับ เมื่อหุ้นมี story สิ่งที่น่าสนใจก็คือค่าระวางเรือ ทำไมต้องรู้จักค่าระวางเรือ เดี๋ยวเราไปศึกษารายละเอียดกัน ก่อนจะไปดูค่าระวางเรือ มาดูกราฟ TTA เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราฟใน Time Frame Quarter หุ้น TTA กำลังอยู่ในขาลง ลงมาประมาณ สอง ปีแล้ว ราคาขณะนั้นยืนอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ราคาฐานของรอบหุ้นอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ กราฟในแท่งเทียนสุดท้ายใน Time Frame Quarter ก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว หุ้นอยู่ในขาลงตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงมาทำฐานใหม่บริเวณราคา เก้า บาท ลงมาจาก สิบเก้า บาทเลยนะครับ แล้วก็ยังลงต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาก็ยังไหลลงไหลลงมีเด้ง rebound อยู่บ้างในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็ไม่มีแรงพอจนไหลลงมาทำราคาต่ำสุดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ กราฟใน Time Frame Month นี่ก็จะปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว ใน Time Frame Week เราก็จะเห็นว่าเมื่อต้นเดือนสิงหาคม ราคาหุ้น TTA กำลัง rebound ขึ้นไป แล้วก็แท่งเทียนใน Time Frame Week มีทิศทางที่สูงขึ้น ดูแล้วน่าจะกลับตัว ส่วนกราฟใน Time Frame Day นะครับ ราคาหุ้นดีดตัวจาก ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ค่อยๆฝ่าแนวต้านมาทีละแนว จนสุดท้ายดีดออกจากฐาน ราคา หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ ทะลุแนวต้านขึ้นไปยืนที่ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ได้ ดูแล้วน่าจะกลับตัวแล้ว แต่ก็ไม่สามารถกลับตัวได้ ไม่เพียงเท่านั้น ยังถอยหลังกลับมา หลุดแนวรับทุกแนวที่เคยฝ่าด่านมาได้ ลงมาทำนิวโล จุดต่ำสุดใหม่ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในปัจจุบัน อยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็เด้ง rebound กลับตัวรอบใหม่ครับ ปัจจุบันก็ไปยืนอยู่ที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือไม่ เราไปดูข้อมูลพื้นฐานของหุ้น TTA ก่อนที่จะไปดูเรื่องค่าระวางเรือ แล้วก็ไปวิเคราะห์ story ของหุ้น story ที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ สกิดต่อมหุ้น ข่าวเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีข่าวของหุ้น TTA แล้วก็ข่าวของหุ้น ลีโอ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของหุ้นเดินเรือ และก็หุ้นโลจิสติก โดย TTA หุ้นเรือแล่นฉิว เห็นราคาหุ้นปรับตัวบวกแรงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ไปแตะที่ระดับสูงสุดที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น รับอานิสงส์จากดัชนีค่าระวางเรือ บี ดี ไอ ปรับขึ้นต่อเนื่อง ปิดที่ หนึ่งพันสาม ร้อยสี่สิบ สูงสุดในรอบกว่า สี่ เดือน ตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจบริการขนส่งสินค้าทางเรือระดับ top five ของโลก ส่งสัญญาณมาแรงขนาดนี้ ปล่อยให้พลาดสายตาไม่ได้แล้วนะครับ ส่วน story ของหุ้นลีโอ ก็เพิ่งจะอัพคลิปไปสดๆร้อนๆ ในคลิปก่อนหน้านี้ จับตาพี่เสือกับหุ้นลีโอ เห็นราคาหุ้นปรับตัววิ่งแรงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ไปแตะที่ระดับสูงสุดที่ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น จับตาผลงานครึ่งปีหลังฟื้นตัว รับราคาขนส่งช่วงครึ่งปีหลังฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลก แถมยังมีธุรกิจ Non-Freight โครงการใหม่ที่เตรียม ซี โอ ดี อีก ห้า โครงการ หนุนรายได้ตั้งแต่ครึ่งหลังปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด โตแจ่ม งานนี้เหล่าแฟนคลับรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปส่องเว็บไซต์ torisen dot com ที ที เอ Group Your Trusted Strategic Investment Partner Consistently Delivering Enhanced Stakeholder Experience โดยมีสรุปข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์ set dot or dot th บริษัทโทรีเซนไทยเอเจนซี่จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจธุรกิจลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น โดยลงทุนในธุรกิจหลัก ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มธุรกิจขนส่งทางเรือ กลุ่มธุรกิจบริการนอกชายฝั่ง กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร กลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และกลุ่มการลงทุนอื่น ที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่อาคารอรการ ชั้น แปด ซอยชิดลม ถนนเพลินจิต แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ผู้ถือหุ้นอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คน เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน คิดเป็น free float หกสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ free float นี่ถือว่าเป็นจำนวนเยอะนะครับ หุ้นส่วนใหญ่อยู่ในมือของผู้ถือหุ้นรายย่อย ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่ง มิสเตอร์เฉลิมชัย มหากิจสิริ สะกดด้วยตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถือหุ้น แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง เป็นบริษัท Credit Suisse Singapore Branch ถือหุ้น แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สาม บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด ถือหุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สี่ นายเฉลิมชัย มหากิจสิริ แต่ตรงนี้สะกดด้วยภาษาไทยนะครับ ถือหุ้น หกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้า นางสาวอุศนา มหากิจสิริ ถือหุ้น ห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่หก นายพิพัฒน์ เตียทวัฒน์ ถือหุ้น สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เจ็ด นายประยุทธ์ มหากิจสิริ ถือหุ้น สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่แปด Southeast Asia ยู เค ถือหุ้น สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เก้า นางสุวิมล มหากิจสิริ ถือหุ้น สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้าย State Street ยุโรป ถือหุ้น หนึ่งจุด สี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พิจารณาดูแล้วตระกูลมหากิจสิริถือหุ้นเยอะที่สุดเลยนะครับ นอกนั้นก็เป็นสถาบันแล้วก็ธนาคารในต่างประเทศ มีบุคคลธรรมดานอกจากตระกูลมหากิจสิริเข้ามาถือหุ้นเพียงเล็กน้อย ข้อมูลในเชิงตัวเลขของหุ้น TTA ปัจจุบันมีค่า พี อี ห้าจุดสามสี่ พี บี วี ศูนย์จุดสี่สี่ ปันผล สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดห้าเจ็ด อี พี เอส ศูนย์จุดสี่หก Beta ศูนย์จุดเจ็ดสอง หุ้น TTA ก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มบริการขนส่งและโลจิสติกส์ ค่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ไม่มีปัญหานะครับ เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดี อี Ratio บริษัทยังมีหนี้จำนวนน้อย กำไรต่อหุ้นก็พอใช้ได้ครับ ปันผลเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดี แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องอยู่ในอัตรา ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ จะดีมาก ค่า พี อี ในปัจจุบันก็ไม่แพงครับ ส่วนราคาหุ้นก็อยู่ต่ำกว่า Book Value ไปประมาณครึ่งเท่า ก็ถือว่าเป็นหุ้นดีครับ ดูข้อมูลคร่าวๆ แล้วก็ไปดูจากกราฟ ก็ถือว่าหุ้นอยู่ในราคาถูก กำลัง rebound งบการเงิน ในขณะที่หุ้น TTA กำลังมีข่าวดี ก็ยังอยู่ในช่วงไตรมาสที่สอง แต่ถ้ามาดูข้อมูลตัวเลขในอินโฟกราฟิก เราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขตัวแดงๆนี่เยอะอยู่พอสมควร ผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับแต่ว่าโควิดเพิ่งเริ่มเข้ามา บริษัทยังมีกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำไร สองร้อยสิบ ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำไร ห้าร้อยหกสิบสอง ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสถานการณ์โควิดรุนแรงขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบกับปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากที่มีกำไร ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท พลิกกลับมาเป็นขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ราคาหุ้นฟุบหนักเลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์โรคโควิดระบาดกระเตื้องขึ้น บริษัทพลิกจากขาดทุนมามีกำไร สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทก็มีกำไรแต่กำไรลดลงไปเหลือ สามพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นมาไตรมาสที่หนึ่ง ไตรมาสที่สอง บริษัทก็มีกำไรนะครับ แต่กำไรลดลงทั้งสองไตรมาส ผลรวม หก เดือน บริษัทก็มีกำไรลดลง คิดเป็นกำไรลดลงไป ห้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าราคาหุ้น TTA นี่หัวปักลงมาแล้ว สอง ปี ราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ สิบสามบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเราได้ดูไปแล้วตั้งแต่ตอนต้น ส่วนในปัจจุบันราคาหุ้นกำลังเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป ยืนที่ราคา หกบาทสี่สิบ สตางค์ จากข้อมูลที่ดูในอินโฟกราฟิก ถ้ามาดูที่กราฟ เราก็จะเห็นว่าในช่วงไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาหุ้นอยู่ที่ แปด บาทกับ ห้า สตางค์ แล้วก็ทำราคา sideway แต่ก็เป็น sideway แล้วก็ค่อยๆ down ลงมานะครับ หลุดแนวรับ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ลงมาที่แนวรับ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็เด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป แล้วก็มาทำหลุด low ลงมาที่ หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็หลุดลงมาต่ำลงที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ โดยหลังจากประกาศงบไตรมาสที่สี่เนี่ยก็มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี อยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ยังอยู่ในแนว sideway อยู่นะครับ ในช่วงประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาก็หลุด low ลงมาแล้ว แล้วก็ไตรมาสที่สอง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำราคาหลุด low ลงมา แล้วก็เด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป คืนมายืนอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ เนี่ยน่าจะเป็นการกลับตัวได้แล้ว ทั้งๆในช่วงนี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้น แต่ก็ไม่สามารถรักษาราคาที่เด้ง rebound ขึ้นมาได้ กลับทำราคาหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ลงมาอีก เนี่ยครับ หลุดแนวนี้ แล้วก็ลงมายืนราคา สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ในช่วงประกาศงบไตรมาสที่สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่สาม ผลประกอบการของหุ้น TTA ก็บริษัทมีกำไรครับ แต่กำไรก็ลดลง เช่นเดียวกับไตรมาสที่หนึ่ง ไตรมาสที่สอง อาการย่ำแย่ไม่ค่อยดี รวม เก้า เดือนเทียบกับ เก้า เดือนแรกของปีที่แล้ว จากที่มีกำไร สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้าน กำไรลดลงไปเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ล้าน กำไรลดลงไป หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีข่าวดีแต่งบผลประกอบการยังเป็นขาลงอยู่ ทำไมต้องรู้จักค่าระวางเรือ เราก็ไปดู story ตรงนี้นิดหน่อยครับ ดัชนีค่าระวางเรือคืออะไร สำคัญกับธุรกิจเดินเรืออย่างไร ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ลงทุนศาสตร์ investores dot co ดัชนีค่าระวางเรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Baltic Dry Index เรียกย่อๆว่า บี ดี ไอ คือดัชนีที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างอุปทานของเรือขนส่งสินค้า เทกองขนาดยักษ์ประเภทต่างๆ และอุปสงค์ในการใช้เรือและเส้นทางการค้า นับเป็นดัชนีที่ช่วยให้มองเห็นค่าระวางเรือในเส้นทางการค้ารอบโลก ดัชนีค่าระวางเรือประกอบไปด้วยค่าเฉลี่ยของระยะเวลาในการเช่าเรือประเภทต่างๆ ได้แก่ Capesize Panamax และ Supramax ดัชนีค่าระวางเรือเป็นเพียงค่าเฉลี่ยของค่าระวางเดินเรือ ที่รวบรวมจากกลุ่มคนเดินเรือขนส่งสินค้าทั่วโลกเท่านั้น ทั้งนี้สินค้าขนส่งทางเรือที่รวมอยู่ในดัชนีค่าระวางเรือมีเพียงสินค้าแห้งไม่รวมถึงน้ำมัน ก๊าซ และสารเคมีต่างๆ ดัชนีค่าระวางเรือได้รับการรายงานประจำวันโดย Baltic Exchange in London ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยดัชนีเคปไซส์คือเรือขนส่งสินค้าเทกองที่ใช้ขนส่งแร่เหล็กหรือถ่านหิน น้ำหนักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน ส่วน Panamax คือเรือขนส่งสินค้าประเภทถ่านหินหรือเมล็ดพืชที่มีน้ำหนักประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ตัน และ Supramax คือเรือขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่น ตัน ดัชนีค่าระวางเรือมีความสำคัญต่อธุรกิจการเดินเรือ โดยดัชนีนี้ชี้ให้เห็นเกณฑ์มาตรฐานของราคาที่ใช้ในการขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์แห้งทางทะเล ทั้งนี้ปัจจัยทางเศรษฐกิจต่างๆ ก็ส่งผลต่อค่าระวางเดินเรือด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปสงค์ อุปทาน ราคาของสินค้าแห้งเทกอง อุปทานของเรือบรรทุก และความจุ ราคาของน้ำมันดิบ และต้นทุนที่เกิดจากน้ำมันเตา ฤดูกาลในการขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อท่าเรือหนาแน่น ช่องแคบ คลองทางยุทธศาสตร์ที่เป็นเส้นทางเดินเรือ สถานการณ์ตลาด และการเงินของโลก รวมถึงสถานการณ์การเมือง ประเด็นแรงงาน สภาพภูมิอากาศในประเทศต้นทาง ระหว่างทาง และปลายทางขนส่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจมีความสัมพันธ์ต่อดัชนีค่าระวางเรือ ดังนั้นนักลงทุนจึงมักจะใช้ดัชนีค่าระวางเรือ เป็นตัวชี้วัดหลักในการพิจารณาทิศทางของเศรษฐกิจ เนื่องจากแสดงให้เห็นถึงอุปสงค์และอุปทานที่ตลาดโลกมีต่อสินค้าโภคภัณฑ์แห้งที่ขนส่งทางเรือ ยิ่งค่าดัชนีค่าระวางเรือสูงขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งแสดงให้เห็นแนวโน้มที่เศรษฐกิจโลกจะเติบโตได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกัน ดัชนีค่าระวางเรือที่ตกต่ำ มักเป็นสัญญาณเตือนของภาวะเศรษฐกิจขาลง เช่นในช่วงที่โลกเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ดัชนีค่าระวางเรือลดต่ำลงมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ ในปัจจุบันสามารถติดตามข้อมูลดัชนีค่าระวางเรือได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บอลติกส์เอ็กชแนนจ์ ดอท คอม นอกจากนี้ก็จะมีบทความของ K-Security สรุปเทคนิคลงทุนหุ้นเรือ หลักการวิเคราะห์วัฏจักรขาขึ้น ก็มีบทวิเคราะห์ให้เห็นถึงหุ้น พี เอส แอล อาร์ ซี แอล สี่ ประเด็นจุดสำคัญที่ต้องวิเคราะห์ ประเด็นที่หนึ่งก็คือประเภทของหุ้นเรือ ประเด็นที่สอง หุ้นตัวนั้นอิงอยู่กับดัชนีค่าระวางเรืออะไร ประเด็นที่สาม วิเคราะห์การเพิ่มขึ้นและลดลงของอุปสงค์และอุปทานเรือในอนาคตเป็นอย่างไร ประเด็นที่สี่ เหตุการณ์พิเศษที่ต้องติดตาม ประเภทของหุ้นเรือก็จะประกอบไปด้วยหุ้นเรือเทกอง เช่นหุ้น ที ที เอ และ พี เอส แอล หุ้นเรือคอนเทนเนอร์ เช่น อาร์ ซี แอล หุ้นเรือขนส่งน้ำมันและปิโตรเคมีเหลว เช่นหุ้น เอ เอ็ม เอ และ พี อาร์ เอ็ม มักจะใช้เรือที่เรียกว่า แทงเกอร์ ให้บริการบริษัทผู้ค้าน้ำมันเป็นหลัก เช่น พี ที ที พี ที จี และ ทัสโก ส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรืออื่นๆ ก็เช่นหุ้น อาซิมา เป็นอู่ซ่อมเรือ และหุ้นไวส์มีธุรกิจนายหน้าขนส่งสินค้าทางเรือเป็นต้น ประเด็นที่สอง หุ้นตัวนั้นอิงอยู่กับดัชนีค่าระวางเรืออะไร การขนส่งสินค้าแต่ละแบบเรือแต่ละประเภทก็มีดัชนีค่าระวางเรือของตนเอง การดูหุ้นเรือก็ต้องดูดัชนีที่ถูกต้องด้วย ยิ่งดัชนีสูงเท่าไหร่ ยิ่งทำให้บริษัทเรือมีรายได้สูงมากขึ้นเท่านั้น ดัชนี บี ดี ไอ ดัชนีอัตราค่าเช่าเหมาลำของเรือเทกอง เป็นดัชนีหลักใช้กับหุ้น พี เอส แอล และ ที ที เอ ดัชนี ซี ซี เอฟ ไอ และดัชนี เอส ซี เอฟ ไอ เป็นดัชนีค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์ใช้กับหุ้น อาร์ ซี แอล ที่เน้นการขนส่งสินค้าในเอเชียเป็นหลัก ดัชนีสองตัวนี้เป็นดัชนีค่าระวางเรือของจีน ซึ่งมีการนำเข้าส่งออกสินค้ามากที่สุดในโลก การนำเข้าและส่งออกสินค้าของจีนจึงส่งผลกระทบถึงอุตสาหกรรมขนส่งทางเรือของโลก จำนวนคอนเทนเนอร์ของจีนก็ติดอันดับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ของโลก โดยมีลำดับที่สองคือสิงคโปร์ ท่าเรือคอนเทนเนอร์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ส่วนประเด็นที่สาม วิเคราะห์การเพิ่มขึ้นและลดลงของอุปสงค์และอุปทานเรือในอนาคตเป็นอย่างไร สรุปง่ายๆก็คือต้องดูที่ จี ดี พี ครับ การเติบโตของ จี ดี พี ก็จะทำให้ demand หรือความต้องการใช้เรือขนส่งสินค้ามีแนวโน้มเติบโตตามไปด้วย ส่วนการดู supply ของเรือก็ต้องไปดูที่คำสั่งต่อเรือเปรียบเทียบกับจำนวนเรือทั้งหมดที่กำลังดำเนินงานอยู่ การมี supply ที่มากในขณะที่ demand ยังเท่าเดิม ก็จะทำให้ราคาระวางเรือลดลงได้ ส่วนประเด็นที่สี่เหตุการณ์พิเศษที่ต้องติดตาม ก็ต้องไปดูที่สต็อกสินค้าของร้านค้าต่างๆ ดูสงครามการค้าที่มีแนวโน้มดีขึ้น แล้วก็การบริหารจัดการอุปทานของสายเรือโลก ความเสี่ยงของหุ้นเรือ คำถามที่ต้องตอบได้ ความเสี่ยงก็จะอยู่ที่การกลับตัวของค่าระวางเรือ ทิศทางของดอกเบี้ย กฎหมายด้านการเดินเรือต่างๆ การควบคุมจิตใจของนักลงทุน ความผันผวนที่สูงเป็นลำดับต้นๆของหุ้นเรือ การถือหุ้นเรือให้ได้กำไรในระยะยาว เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งของจิตใจ เป็นอย่างมาก ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอก แต่กลับกลายเป็นปัจจัยภายในของตัวนักลงทุนเอง สรุปก็คือการจะลงทุนในหุ้นเดินเรือ ก็ต้องให้เข้าใจในเรื่องของค่าระวางเดินเรือ แล้วก็ต้องศึกษารอบของการขึ้นลงของค่าระวางเดินเรือ ก็คล้ายๆกับลักษณะของหุ้น commodity ครับ จะมีเป็นรอบๆ ถ้าอยู่ในหุ้นขาลงก็ต้องรีบถอนสมอลงมาช้อนซื้อในราคาต่ำๆ เมื่อหุ้นจะกลับเป็นขาขึ้นในรอบใหม่ มันก็จะแปรตามกับค่าระวางเดินเรือที่จะขึ้นในรอบใหม่เช่นเดียวกัน สำหรับ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ก็มีบทความทำไมต้องรู้จักค่าระวางเรือ เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปง่ายๆก็คือ ดัชนีค่าระวางเรือส่งผลต่อหุ้นใดบ้าง ดัชนีค่าระวางเรือ บี ดี ไอ จะมีผลกับการคาดการณ์กำไรของหุ้น พี เอส แอล และ ที ที เอ ดัชนีค่าระวางเรือ ซี ซี เอฟ ไอ และ เอส ซี เอฟ ไอ จะมีผลต่อการคาดการณ์กำไรของหุ้น อาร์ ซี แอล กลุ่มเรือขนของเหลว จะมีราคาค่าระวางแยกไปตามชนิดสินค้า ขนาดเรือ เส้นทางเดินเรือ ซึ่งจะมีความซับซ้อนไปอีกขั้นหนึ่ง ตลาดหุ้นไทยมีบริษัทรับจ้างเดินเรืออยู่หลายบริษัท ที่อิงกับหลายดัชนีและหลายผลิตภัณฑ์ เช่น Dry Cargo Dry Cargo นี่ก็คือสินค้าแห้งเทกองนะครับ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหุ้น พี เอส แอล และ ที ที เอ Tanker อันนี้ก็เป็นเรือที่บรรทุกของเหลว ก็ได้แก่หุ้น พี อาร์ เอ็ม เอ เอ็ม เอ และ วี แอล ส่วนคอนเทนเนอร์หุ้นที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือหุ้น อาร์ ซี แอล ส่วนปัจจัยที่เกี่ยวกับ Passenger หรือผู้โดยสาร หุ้นที่จะได้ประโยชน์ก็คือหุ้น อาร์ พี ราชาเฟอร์รี่นั่นเอง ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับหุ้น ที ที เอ ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็รวบรวมไว้ให้แล้ว รวบรวมลิงก์ต่างๆ ซึ่งอยู่ในกลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญคริปโตเคอเรนซีเข้าไปคลิกอ่านดูกันได้เลยนะครับสำหรับหุ้น ที ที เอ ใครสนใจหุ้นตัวนี้ ก็ควรจะเข้าไปดูอัปเดตทั้งไตรมาสที่สองและไตรมาสที่สาม ผู้บริหาร ซี อี โอ หรือ ซี เอฟ โอ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับนักลงทุนสัมพันธ์ ก็จะมาออกอัปเดตแล้วก็ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้อย่างละเอียดชัดเจนมากขึ้น หลังจากดูค่าระวางเรือไปแล้ว มีข่าวดีของหุ้น ที ที เอ ซึ่ง ที ที เอ ก็ถือเหรียญ บี ที ซี หรือ Bitcoin ถือไปเยอะมากเลยนะครับ สามจุดแปด พันล้านบาท ที ที เอ ก็น่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ก็งานนี้ละครับ ส่วนเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมี YouTube ได้พูดเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มเรือ
นะครับทางการจีนก็เลยเข้าไปช่วย ครับก็คือในนะครับแล้วก็ demand ก็ยังมีนะครับก็คือยังมีคนที่มีที่อยู่อาศัยอยู่นะครับก็เลยอัดฉีด
จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ ใครสนใจก็เข้าไปติดตามดูนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ใต้คลิปนี้ด้วย คราวนี้มาโฟกัสเรื่องกราฟครับ กราฟหุ้น ที ที เอ Time Frame Week เมื่อ สิบหก กันยายน หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ แต่อย่างที่บอกไปก็คือเด้ง rebound ขึ้นมาแล้วเนี่ย ราคาหุ้นไม่สามารถยืนอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ได้ ก็ถอยลงมาหลุด low ห้าบาทเจ็ดสิบ ส่วนกราฟใน Time Frame Week ในปัจจุบันเนี่ยครับ จากตรงนี้ไม่สามารถรักษาระดับราคาได้ ลงมาทำ low เป็น new low ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์เมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวเราไปโฟกัสตรงหางกราฟเนี่ยครับ ประกาศงบไตรมาสที่สามแล้ว งบไตรมาสที่หนึ่งไม่ดี ไตรมาสที่สองไม่ดี ไตรมาสที่สามก็ไม่ดี หุ้นลงมาทำ low ต่ำสุด สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็เด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป มีเปิดแก็บตรงนี้ครับ ต้นเดือนธันวาคม ค่าระวางเดินเรือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รวมทั้งบิตคอยน์ราคาดีขึ้น ราคาหุ้น TTA ได้รับผลดีอานิสงส์สองต่อ กระโดดขึ้นไปยืนที่หกบาทสี่สิบสตางค์ได้ แต่ก็ถูกตกกลับมาอีก แล้วในปัจจุบันเมื่อวันพุธกับวันพฤหัสในสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาหุ้นก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียวสองแท่ง โดยเฉพาะแท่งสุดท้ายเนี่ย แท่งเมื่อวันพฤหัสบดีสามารถทะลุแนวต้านหกบาทสิบห้าสตางค์ หกบาทยี่สิบสตางค์ขึ้นไปได้ แล้วก็กลับไปยืนสวยเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หกบาทสี่สิบสตางค์ เมื่อรูปการเป็นแบบนี้เราเข้าใจค่าระวางเดินเรือ แล้วก็แนวโน้มค่าระวางเดินเรือจะเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ เราก็ต้องมาวางแผนการเล่นหุ้น TTA ถ้าดูในเชิง Technical Liquidity ของหุ้น TTA อยู่บริเวณนี้ไม่ค่อยหนาแน่นครับ หุ้นก็ผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้แล้ว ส่วนบริเวณนี้หกบาทสิบห้าสตางค์ หกบาทยี่สิบสตางค์ Liquidity ก็มีค่อนข้างสูง แต่หุ้นก็ทำราคาขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านหกบาทสิบห้าสตางค์และหกบาทยี่สิบสตางค์จนสองแนวนี้กลายมาเป็นแนวรับก็ต้องไปพิสูจน์กันครับ หลังจากปีใหม่แล้วเนี่ย หุ้น TTA จะฝ่าแนวต้านหกบาทหกสิบห้าสตางค์ หกบาทแปดสิบห้าสตางค์ขึ้นไปได้หรือไม่ ถ้าฝ่าขึ้นไปได้ก็แสดงว่าหุ้น TTA จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ค่อนข้างแน่นอน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ความประมาทเป็นสิ่งสำคัญครับ อย่าลืมเล่นหุ้นทุกครั้งให้ดูข้อมูลพื้นฐานของบริษัทด้วย ข้อมูลของหุ้น TTA จัดว่าเป็นหุ้นชั้นดีครับ ราคาก็ค่อนข้างถูก ราคาปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง มูลค่าจริงอยู่ที่ สิบสามบาทแปดสิบเก้าสตางค์แล้วมูลค่าจริงอยู่ที่ไหนครับ ราคาหุ้นปัจจุบันหกบาทสี่สิบ ต้องย้อนกลับไปดูที่ Time Frame Week สิบสาม บาทอยู่ตรงนี้ครับ ยอดตรงนี้คือ สิบสอง บาท มูลค่าจริงอยู่ที่ สิบสาม บาทเศษๆ ก็จะอยู่ในระนาบแถวนี้แหละครับ ถ้าเราซื้อหุ้นได้ในราคาปัจจุบัน หรือที่แนว Buy on Dip บริเวณ ห้า บาทเนี่ย ถ้าหุ้นเด้งขึ้นไปถึงราคาที่เป็นราคามูลค่าจริง ก็เท่ากับได้กำไรหนึ่งเด้งเลยนะครับ ก็น่าสนใจครับหุ้น TTA กราฟสวยทั้งใน Time Frame Week แล้วก็สวยงามทั้ง Time Frame Day บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของหุ้น TTA แล้ว แต่อย่างไรก็ตามพูดถึงเรื่องความประมาท ถ้าใครเก็บหุ้นได้บริเวณ ห้า บาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าหุ้นไม่ไปวกกลับลงมาก็กลับมาซื้อที่ Buy on Dip อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ดูอินโฟกราฟิกตรงนี้ก็หวั่นใจพวกตัวเลขสีแดงนี่ สาม ไตรมาสแล้วกำไรลดลงมาตลอด ตอนนี้ก็ผ่านไตรมาสที่สี่ แต่ยังไม่ประกาศงบออกมา ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นตัวแดงหรือตัวเขียว ถ้าซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันไม่ไป ก็มาซื้อที่ Buy on Dip ถ้าหลุด สี่บาทเจ็ดสิบสี่ ก็ Stop Loss ออกไป บริหารความเสี่ยงด้านล่างให้ได้นะครับสำหรับหุ้น TTA ก็เข้ามาส่องยืดยาวเลยแต่ก็หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะเข้ามาเก็บข้อมูล แล้วก็เอาไปวางแผนในการเล่นเทรดเก็งกำไร หรือจะลงทุนระยะยาวก็แล้วแต่จุดสำคัญที่สุดของ K Security สรุปเทคนิคลงทุนหุ้นเรือ อยู่ที่จุดนี้แหละครับ การควบคุมจิตใจของนักลงทุน ด้วยความผันผวนที่สูงเป็นลำดับต้นๆของหุ้นเรือทำให้การถือหุ้นเรือให้ทำกำไรได้ระยะยาวเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งของจิตใจเป็นอย่างมาก ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอก แต่กลับกลายเป็นปัจจัยภายในของตัวนักลงทุนเอง ความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร สามารถควบคุมได้ด้วยความรู้และข้อมูลที่ถูกต้อง ขอให้ข้อมูลชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการลงทุน และทำให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายตามความคาดหวัง ก็ขอบคุณบทความจาก K Securities นะครับ ส่วนพวกเราก็ไปทำการบ้านกันต่อ ช่วงวันหยุดยาวก็จะมีคลิปหุ้นตัวที่น่าสนใจต่อไปยังเหลือเวลาอีกวันสองวัน ยังได้อีกหลายคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีส่งท้ายปีเก่า สวัสดีปีใหม่ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ